แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตแม่ถนอม แม่พายพร้อมยอมเกิดแต่รักลูกปากดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนาอะไรมิใช่ได้นาเพราะค่าน้ำนม
ไปแบบอย่างเช่นของหนูมันกระจายไป
ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม
นี่คืออะไรเหรอคะแม่
โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
งูกับปลาปักเป้า
ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่เอ๋ย
อ่ะปรบมือให้ศิลปินหน่อย